มันยุงเยอะ
ตัวตายไปหาเพื่อนงานออกเพราะ ไปมาหน่อยไป ไปไปมา เจ้า มันสิเฮ็ดจั่งใด มันสิสิไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ
กินไหมอะ
ปล่อยมันก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะมันไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ได้เมนู
มา
ก้อยขม
สิมาอยู่
ต้มขมพี่น้องแล้วก็แจ่วขมขมเลยพี่น้องนี่ก้อยใส่เลียดพี่น้องนี่ เมนู ประจำเมนูขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
บอกแต่บ่อื่นลงไปเจ้าของก็บ่ไปบ่
กิน อยู่ประจำครับพี่น้องนี่
อยู่
ก้อย แซ่บๆมันต้องรอยเลียดพี่น้องนี่ต้มขมๆเลยพี่น้องร้อนๆใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ร้อนๆเลยครับต้มนี่
นี่ไข่ต้มมาจากบ้าน
ควันอายร้อนๆครับกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง
ไปหับพระ
นี่ก้อยสดๆใหม่ๆไม่ต้องเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่
หับหับลงไปพุ่น
แล้วก็ แจ่วนี่เอามาเสริมครับพี่น้อง เหมือนย้านขมบ่พอพี่น้องนี่ ขมบ่ขมขมจนย่างเด้าอีกแล้วครับพี่น้องนี่
คนหลายบ่
เอากับผักเฮาก็สิมี
คนบ่หลาย
หลายอย่างพี่น้องบักแตงบักถั่วครับพี่น้อง
ฟังเนาะ
ถั่วพู
ลง
ผักกะหล่ำพี่น้องนี่ผักก็สิมีประมาณนี้แล้วบักพริก
เอาเพิ่นก็บ่ทัน
บักพริกหน่วยใหญ่ใหญ่เด้ครับพี่น้องบักพริกเพิ่นแล้วก็
ลงมากลับมา เพิ่นก็เฮ็ด
พริกเพิ่นน่ะซื้อครับพี่น้อง
เพิ่นก็บ่รู้
แล้วกระเทียมพี่น้องนี่
เด้ ไปลง
คันบ่ร้อนมันก็บ่แซ่บเด้อครับพี่น้องต้มมันต้องได้เป่าพี่น้องนี่จั่งสิจั่งสิแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บมันต้อง ต้มขมต้มแซ่บมันต้องคันต้มที่ดีมันต้องบ่มีไขพี่น้องนี่
เพราะว่า นี่
คันไขหลายมันก็เลี่ยนพี่น้องนี่
ศีลนี่ก็
ผักเราก็หลากหลายนานาชนิดครับพี่น้อง
อันวัด
บ่ว่ากันมาเด้อครับพี่น้องมาหาข้าวหาปลามากิน
ไป
นำกันครับพี่น้อง
มันยุงเยอะ
ตัวตายไปหาเพื่อนงานออกเพราะ บนสอดสอดอยู่ ตัว นี่บางน้อยค่ะ ยังไงเผื่อไม่ได้ทำสักค่ะแต่เรื่องว่าบ่นอน
ไปไปพอดีเนาะ
น่าก็ว่า
เนี่ย
ตอนมันเหรอ
แม่เอาเฮ็ดอยู่ แม่ลูกเฮ็ดแม่เฮ็ด
นะเมื่อนั้นพ่อไปมันบ่แซ่บลูกเฮ็ด
เนาะ ลูกอยู่หั่นล่ะแต่ว่าลูกบ่ได้เฮ็ดแม่เฮ็ด
อืมเมื่อนั้นลูกเฮ็ดพ่อเลยว่าโอ้ยบ่ไปซื้ออีกจักเที่ยดอก
คุยเจียวใช่ไหม
อืม น่าเรื่องสิต้มมันพอซื้อกินอยู่
ต้มแซ่บไข่ไข่มันต้องบ่หลายนะ
อืม
มันไข่หลายต้มบ่แซ่บ
มันพอกินอยู่มันเปียดีอยู่เพราะระวังเราพอเบ็ดตะเวนน่ะแม่ ต้ม
โอ้โหพริกมีเลยพริกพี่
อืมมาพริกกินนู่นพะไง
ว่าซั่นเนาะ
พริกกระเทียม เทียมหน่อยเด้อ เทียมหน่อยแซ่บดีอยู่
ก้อยไปแห้งๆคนกินนะ มันจะขมมาคือ
ว่าจำอย่างนี้แม่จะไปตรวจมาห้องไอ้สันกับแกน้ำนั่นนะ ตำแค่นี้เฝ้าเฮ็ด
ผมว่าแซ่บบักอย่างคักเลยพี่น้องสำหรับต้มขมก้อยขมแจ่วขมขมเลยพี่น้องบ่แซ่บบ่เบิดถ้วยอีหลีเด้พี่น้องนี่
มันนี่มากเลยมาก เอามา
ต้มก็ขมขมอีหลีพี่น้อง
แม่แม่ไปแล้ว
เข้าท่าปานจอเลียพี่น้องสุดยอดก็แม่นใบอ่อนล่ะพี่น้องผมว่า ขอบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนครับพี่น้องว่าสิเป็นทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มกอล์ฟพี่น้อง ขอบคุณ จากใจเลยครับพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง